ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพอกันกับช่องอีสานเกษตรครับกับบ่าวฉลามน้อยทองเนตรสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องจะพาไป เบิ่งตะไคร้ครับที่ปลูกไว้ขุดขายทุกมือครับ เป็นรายได้เสริมครับพี่น้อง มื้อนี้เบิ่งครับตะไคร้ปลูกด้านข้างครับนั่น ปลูกเลี้ยงลงไป อ่า ก็จะมีกระเจียวแล้วก็ต้นมะพร้าว กระเจียวนี่งามแห้งครับพี่น้อง ปลูก อ่าเป็นแถว ตามทางเดินครับ แล้วก็มีตะไคร้มื้อนี้จะพาไปเบิ่งตะไคร้ แต่ว่าที่ปลูกแซมๆไว้ครับพี่น้อง ขุดขายซุมือครับ เบิ่งที่ล่ะ ข้างต้นบักพร้าวฟังเท่านั้น อาจจะหกแน่จักหน่อยแต่ว่ามันก็หกเงินหกทอง <laughs> เพิ่นว่าเนาะ เบิ่งที่ครับกำลังงาม อ่าอยากกินกระเจียวก็มีครับนี่กระเจียวก็ออกดอกออก นอออกแนวครับผู้ใดอยากได้ก็มาเอาได้แล้วครับพี่น้อง หลายแห่งเป็นแถวกำลังงาม นี่ครับ มื้อนี้นี่ตะไคร้ครับ ตะไคร้พวกนี้จะไปตกช่วงหน้าแล้งครับแต่ว่ามื้อนี้ จะไปเบิ่งตรงที่ผมจะเอาออก ตอนนี้ก็ขุดมาหลายมือแล้ว เดี๋ยวไปย่างไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ปลูกแซมๆไปก็เป็นเงินครับ มะพร้าวก็เริ่มออกหน่วยแล้วครับเบิ่งที่ละ เริ่มติดดอกออกหน่วยครับพี่น้อง อ่าสามปีครับ สามปีเป๊ะๆเลย แท่งจันทร์แซวสะเลยครับบางต้น นี่แหละครับพี่น้องอยู่ตรงที่ เห็นนี่คืออยู่ข้างหน้า เป็นตะไคร้ครับที่ปลูกแซมๆไว้ข้างบ่อกบ เบิ่งนอที่ละครับ นอไม่แต่รุ่น บักใหญ่บักใหญ่เลยครับนี่ ใหญ่แห้งเลยครับ หัว เฮ็ดแป๊บเดียวครับพอโลหนึ่ง ถุงละห้าโล เบิ่งความงามกันครับ งามแห้ง สูงนี่ ถ่วมหัวครับสูงถ่วมหัวคน แต่ละกอ เป็นการปลูกแซมๆไว้เบิ่งที่ละ บ่แม่นตะไคร้ อ่า ต่ำๆแล้วก็หัวหน่อยๆเป็นตะไคร้ที่หัวใหญ่ มื้อนี้ก็สิขุดออกครับ ขุดมาหลายมือละ สามมือสี่มือแล้วครับว่าท่านเบิดอยู่ เพราะแต่ได้แค่แถวเดียว เพราะว่าสิเฮ็ดเป็นทางเดินบ่อกบครับตอนนี้กำลังแพ็คใส่ถุง ถุงละห้ากิโล เบิ่งหัวที่ครับ หัวไว้แต่ใหญ่ๆ แล้วก็พ่อค้าเพิ่นก็ให้ ตัดยาวๆ เพราะให้มันมีใบนำ ยาวแห้งครับ ยาวแล้วก็หัวใหญ่ เบิ่งดีครับแพ็ค แพ็คละห้ากิโล เอามือละสิบถุงครับสิบถุง มือละสิบถุงสบาย เฮ็ดงานสี่ชั่วโมงครับที่เหลือก็เอา เวลาไปเฮ็ดอย่างอื่น บ่ต้องเฮ็ดเบิดมื้อ ก็ได้ สองสามร้อยแล้วครับ สำหรับ อาชีพเสริมรายได้ เบิ่งฟังพี่ครับ ฟังนี่เห็นนี่ มีแต่ดงตะไคร้เบิดครับนี่ สิได้เอาออกแต่ว่าตัวนี้จะอาจจะเป็นช่วงหน้าแล้ง ม้วนนี่แห้ง ใหญ่หัวใหญ่ปลูกตะไคร้นี่บ่ค่อยมีต้นทุนครับ เบิ่งแต่ละหัวเขา มีแต่ใส่แบบว่า จัมโบ้ครับ ใหญ่ๆเลย แนมบ่สอดนะเอา ถ้าเอาออกมันจะแปลนแล้วต้นไม้ก็จะ เอ่อเกิดขึ้นได้เฮาเขาไปใส่ปุ๋ยได้เพราะว่า ตอนนี้หญ้าจะบ่มีครับพี่น้องเพราะว่าใบตะไคร้คุ้มเบิดเลยสบายเลยบ่ต้องตัดหญ้าเลยครับ ปลูกตะไคร้หกกระสร้างมันเพราะว่าอีก บ่โดนเฮาก็สิได้เอาออกแล้วตะไคร้นี่เป็นสิ่งที่ลงทุนต่ำแฮงที่สุด อ่าสำหรับผู้ใดมีพื้นที่ก็ปลูกเล่นๆไว้ปลูกทิ่มไว้ มันก็เฮ็ดเงินเฮ็ดทองให้ได้พี่น้อง เล็กๆน้อยๆก็ยังดีครับ เสริมๆกันไปเนาะ เบิ่งแต่ละคน เต็มเลยครับ ข้างใน หกแน่เพราะว่าบ่ได้ตัดหญ้า ปล่อยให้เขาคุ้มกัน ถึงเวลาก็มา อ่า ตัดขาย ฝุ่นก็บ่ได้ใส่ครับถ้าใส่ฝุ่นอาจจะหัวใหญ่กว่านี้อยู่ อ่าเบิ่งดูล่ะ สูงยาวแฮงครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่พิเศษ ก็ว่าได้ <laughs> น้ำหนักดีแฮง นะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้ ผู้ใดสนใจอยากปลูกก็ ลองปลูกเบิ่งครับเล็กๆน้อยๆปลูกแซมไปพอได้เป็น ไว้กินแล้วก็ไว้ขายครับรายได้เสริม ห้าบาทสิบบาทก็แล้วแต่ช่วงเนาะ ครับผมไปพอกันไหมสำหรับ คลิปวิดีโอนี้ครับ สำหรับผู้ใดสนใจที่อยากปลูก ขอบคุณที่รับชมและก็ติดตามนะครับขอบคุณครับ